นี่วันนี้ใครเป็นทาสแมวต้องชอบคลิปนี้นะคะ น้องคนสวย เป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะ นี่ สง่างามครับ ขนยาว หางยาวฟูฟ่องเลย จะอ้อนเที่ยวนี่อยากเที่ยว เดี๋ยวนอนพักกันนะคะ เย็นๆค่อยไปเที่ยวกันนะ พอเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ปุ๊บหนูวิ่งไปเลยสามบ้านเลย แล้วไม่ค่อยได้กลับมาเพราะบ้านไหนก็ล็อกตัวหนูไว้เขาชอบหนูกันนะเนาะหนูเป็น คนสวยอะเป็นทาสแมวจะรัก จะไม่ค่อยอยากให้กลับ อืมแล้วพี่เป็นเจ้าของก็ต้องคิดถึงหนูห่วงหนูที่สุดหรือปะ เนาะเกาคางเกาคางชอบให้เกาคางอย่างนี้นะ หลับเลย เกาคางเขาจะเคลิ้มเคลิ้มลูบหัว ลูบหัวเกาคางเกาคางเขาจะรู้สึกผ่อนคลายอย่างนี้นะลูกนะ กินอิ่มนอนหลับนะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก่อนนะคะ คนสวยนะ เดี๋ยวค่อยเที่ยวตอนเย็นเนาะพี่พาไปเดินเล่นนะ ไปด้วยกันนะลูกนะ ตอนนี้ แดดร้อนกลางวันแดดร้อนหนูต้องอยู่บ้านบ้างนะคะลูกรู้ปะ อิ่มแล้วน้องก็ต้องนอนนอนพักเยอะนะ อืมตาเป็นเสือเลยเนาะ ขนยาวสีขาว ขนหนวดขนตายาวมากสวยงามเนาะ น้องมันสวยพักผ่อนเยอะๆนะคะรู้ปะ อืมมองมองหน้าต่างมองมองจะออกจะออก หางยาวหางยาวกระดิกกระดิกนั่นแน่มีความสุขสบายใจเหรอคะ นั่นแน่สบายใจกระดิกหางใหญ่เลยนั่นแน่ อืมนอนไงแล้วนอนสบายเลยนะ นอนสบายใจนะคะ มีความสุขอยู่เนาะอ่านั่นน่ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อนั่นน่นั่นน่ เกาคางเกาคางหลับหลับหลับไหมหลับไหมไม่หลับไม่หลับขี้ออนขี้ออน ชอบให้เกาคางลูกคางเนาะขี้ออน ขี้ออนนะยิ้มให้กล้องก่อน เอฟ ซี ที่เป็นท่านยาเขาชอบหนูหรือปะ หนูน่ารักกันนะ ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เที่ยวกันนะ โอเคไปไหนไปไหนไปไหนไปกันเนี่ยพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปไปไหนไปกันไปไหนไปกัน ไปไหนอะคนสวยจะไปไหนคะ อ๋อเดี๋ยวเที่ยวค่ะตอนนี้ออกที่กล้องก่อนได้ปะล่ะยิ้มหวานให้กล้องก่อนชีเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะตั้งใจทำงานสู้ๆนะโอเคไหม โอเคค่ะบ๊ายบาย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 ค่ะ